สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 2 มกราคม คุณได้ Ace of Wands นะคะ เขาได้ 7 ถ้วย ไพ่ดีนะคะ น่าจะได้รับข่าวดี มีโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เรื่องความมั่นคงของชีวิต ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็มี passion ถ้าเคยทะเลาะกันน่าจะมีการให้โอกาสกันใหม่ ไพ่7ถ้วยของแฟนบอกว่าวันนี้มีอะไรต้องทำเยอะนะคะ อาจจะงานเยอะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของความสับสนในการที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญค่ะ เขายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ไม่แน่เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาในวันนี้นะ มีไพ่ Finance and Career นะคะ ตอกย้ำเรื่องของงานนะคะ ทั้งคุณและเขานะคะ อาจจะโฟกัสอยู่ที่เรื่องงานมากกว่าความรัก Improving Health นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วย ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะ ไม่ต้องเครียดมาก คนโสดสนิทวันนี้นะคะ มี passion มาก มีเสน่ห์มาก แต่ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องระวังนิดนึง เขาค่อนข้างที่จะแบบมีเสน่ห์เหมือนกัน เจ้าชู้เหมือนกันนะคะ มีไพ่7ถ้วยแปลว่าตัวเลือกเยอะ คุณอาจจะได้เจอเขาผ่านทางการงานนะคะ